คุณศักดิ์สยามชิดชอบพยายามอธิบายว่าเกิดขึ้นก่อนโอนกันจริงซื้อขายกันจริงไม่เป็นนิติกรรมอำพรางไม่มีนอมินี ผมทำมาก่อนและสำแดงบัญชีทรัพย์สินตรงเป๊ะแต่มันยังมีข้อสงสัยว่าเป็นนิติกรรมอำพรางหรือไม่การโอนหุ้นของคุณศักดิ์สยามให้คุณสุภวัฒน์เนี่ยเกษมสุดเนี่ยไม่มีการเสียภาษีจากเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40
40 วงเล็บ 4 ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและทำตามหลักเกณฑ์ระเบียบของกระทรวงพาณิชย์
นอกไหมล่ะนี่ข้อหนึ่งนะ ข้อ 2และถ้าเกิดคุณศักดิ์สยามซุกหุ้นจริง จะผิดมาตรา 187และทำให้ความเป็นรัฐมนตรี สิ้นสุดลงทันทีมันเป็นเรื่องใหญ่เมื่อมีการเปิดการอภิปรายว่าด้วยเรื่องของการซุกหุ้น และการซุกหุ้นนั้นมันว่าด้วยเรื่องของจริยธรรมและการสำแดงทรัพย์สินของนักการเมืองครับ
ครับ
ไปดูประวัติศาสตร์ก่อนปี 2543 ซุกหุ้นเป็นประวัติศาสตร์เลยตอนนั้น
ตอนนั้นปปช.ที่มีโอภาสลุนินเนี่ยอดีตอัยการสูงสุดเป็นประธาน
ครับ
ลงมติด้วยคะแนนนะ8-1ว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จ
นี่
และยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดตามมาตรา295
จำไว้นะ26 ธันวาคม
ครับ
นี่ปปช.ชี้ขาด
ครับ
แต่ที่ฮือฮากันมากและเป็นประวัติศาสตร์ในคดีซุกหุ้นในประเทศนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2544 ครับ
ครับ
เมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาเรื่องนี้และวินิจฉัยว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีพ้นผิดในคดีซุกหุ้นด้วยคะแนนเสียงข้างมากพี่วี
ครับ
8-7
เหรอ
7 เสียงของตุลาการบอกว่าพิจารณาในสำนวนแล้วจงใจซุกหุ้นครับ นี่7 เสียง 4 เสียงของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
บอกว่าไม่จงใจซุกหุ้น แล้วไอ้4 เสียงที่มา8มาจากไหนรู้ไหม
ครับ
ตุลาการอีก4 คนไม่พิจารณาเลยว่าจงใจซุกหุ้นหรือไม่ บอกได้คำเดียวบอกว่า4 เสียงเนี่ยไม่สามารถนำกฎหมายเดิมมาบังคับใช้ในคดีนี้ได้
แล้วก็ท่านนายกอดีตนายกรัฐมนตรีจึงมีความพ้นความผิด ถือว่าบกพร่องโดยสุจริต
และนี่คือประวัติศาสตร์อีกในการพิจารณาในคดีนี้ เมื่อมีการ เบิกความโดยคุณทักษิณชินวัตร ออกมาบอกว่าที่ซุกหุ้นในนามของคนใช้ คนขับรถคนใกล้ชิดคนเลี้ยงดูลูกทั้งหมด10,000 กว่าล้านนั่นน่ะ
ครับ
บกพร่องโดยสุจริต
ใช่ไหม
นี่
<laughs> แต่สุดท้ายหุ้นไปอยู่ตามคนใช้คนขับรถหมดเลย
ไปอยู่นี่หมดเลย ไม่ได้เป็นการปกปิดอำพราง
<laughs>
พี่วีคุณรู้ไหมในคดีคุณทักษิณนั้นร้ายกว่านั้นอีก
คือ
คุณทักษิณทนายความไปเบิกความจาก กรรมการของปปชเสียงส่วนน้อยหนึ่งคนคุณประสิทธิ์ดำรงชัย มาเบิกความเข้าข้างตัวเอง
เหรอ
มาเบิกความคุณประสิทธิ์ดำรงชัยบอกว่าไม่จงใจปกปิดรอด แต่คุณทักษิณไป ซุกหุ้นแล้วเจอคดีเมื่อซุกหุ้นภาคสอง
ครับ
อันนั้นคือตอนขายทรัพย์สิน
มีรายได้
ให้เทมาเสกและมีรายได้ให้กับพ่อโอ๊คพ่อเอมคุณบรรณพจน์คุณยิ่งลักษณ์นั่นคือโดนซุกหุ้น
และปัญหาคือไม่เสียภาษี
ถูก
นั่นแหละเป็นภาคสองที่
นี่ ไม่เสียภาษีซุกหุ้นภาคสองจึงโดนยึดทรัพย์ทางคุณทักษิณในบัญชีคุณโอ๊คคุณเอมคุณพานทองแท้โดนไปหมดเลยอันนี้คดีปี 44
นั่นคือ 2544 พอถึง 2565 ที่มีการอภิปรายศึกซักฟอกรัฐมนตรีศักดิ์สยาม มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับทรัพย์สินและบัญชีเนี่ยเรื่องการโอนหุ้นการขายหุ้นอะไรแล้วแต่เขาจะพูดเนี่ย
ครับ
4-5 ข้อ
หนึ่ง
คนใกล้ชิดที่บอกเป็นเพื่อนกันนะสุภวัฒน์
เขาบอกว่าอภิปรายนายเอพอตอนหลังรัฐมนตรีมายอมรับเองสุภวัฒน์เพื่อนผม
เพื่อนผมคนใกล้ชิดเพื่อนเนี่ยคุณสุวัฒน์ถือแทนไม่มีหลักฐานการจ่ายเงินและเสียภาษี ไม่มีตรงนี้ก่อนนะไม่มีหลักฐานการจ่ายเงินและเสียภาษีนะโอเค
เหมือนกันไหม ต่อมา
จดทะเบียนโอนหุ้นไม่มีหลักฐานธนาคารรับรองเงินในบัญชีหจก.ว่ามีการซื้อขายระหว่างกันคือหจก.ถ้าโอนหุ้นอะไรพวกนี้ต้องมีธนาคารรับรอง
ธนาคารต้องรับรองนะและเขาถือว่าเป็นการเพิ่มทุนนะ
ไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินเรื่องเงินกู้เรื่องให้กู้ยืมซึ่งคุณศักดิ์สยามบอกว่าเป็นการทำก่อนที่จะเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อปี
เอา
62ทำปี 61 แต่จริงถ้ามีรายได้เรื่องจะมีรายได้เนี่ยภาษีมาหรือว่าต้องจ่ายภาษีก็ต้องแนบด้วยใช่ไหม
ก็ต้องจ่าย ถึงก็ทำก่อนแต่ว่ามันเป็นทรัพย์ไง
อ่ะข้อที่ 4 ที่น่าสงสัยก็คือใช้บ้านตัวเองเป็นสถานที่ตั้งบริษัท
นี่
แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนก่อนเป็นรัฐมนตรีสักกี่วันนะ
23 วัน
23จำแม่นนะคุณนะ เรื่องคนอื่นนี่จำแม่นนะและคนที่เปิดและทำให้แบบถือว่าเป็นดาวรุ่งของก้าวไกลและดาวรุ่งคนหนึ่งในการอภิปรายที่ผ่านมาคนนี้เลยครับ
ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
อดีตมือเบส วงอะไรนะเบลจำ
นักดนตรี
<laughs> วงอะไรฮะ
แต่เล่นดนตรีรอบนี้สถานไปทั้งสภาปกรณ์วุฒิบอกว่าไม่พบหลักฐานการชำระหุ้น และหากมีการซื้อขายจริง ไม่ว่าจะต่ำกว่าหรือสูงกว่าราคาทุนไอตอนนั้นตกประมาณ 119.5 ล้านบาทคุณศักดิ์สยามเนี่ยหรือผู้ถือหุ้นคนใหม่จำเป็นต้องยื่นมูลค่าหุ้นส่วนเกินเป็นรายได้ นี่
ส่วนเกินเพื่อเสียภาษี
ไอ้พ่อนักบัญชีเนี่ยมันตกลงเป็นนักบัญชีหรือเป็นนักภาษีเนี่ย
ห<laughs> รือว่าศิลปิน
เพื่อเสียภาษีครับ หากซื้อขายราคาทุนก็ต้องระบุเงินที่ได้
ก็ต้องระบุเงิน
เป็นทรัพย์สินต่อประชาชน แต่ ไม่ปรากฏในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.ในปี 62คุณศักดิ์สยามชี้แจงว่ายังไงนะ
ถูกต้องถูกต้อง แต่ เขาชี้แจงในหลายรอบนะทั้งชี้แจงในสภาและชี้แจงกับผู้สื่อข่าวที่ถูกตั้งคำถามนี้การซื้อขายหุ้นไม่จำเป็นต้องชำระเงินและโอนเงินทันทีเพราะมีสัญญาอยู่ยอมรับว่าเมื่อ รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้เนี่ยผมเป็นนักการเมืองจึงเคลียร์คุณสมบัติเหล่านี้ให้หมดและดำเนินการก่อนเลือกตั้งปี 62 ถึง 2 ปี ผมไม่ได้เป็นน็อตตาระมุดตามที่กล่าวหาคือรู้ล่วงหน้าเลยเราแจ้งบัญชีทรัพย์สินกันณวันที่เข้ารับตำแหน่งไม่เกิน
ครับ
30 วันการนำข้อมูลเมื่อ 30 ปีก่อนมาแสดงไม่มีใครทำ
ไม่ต้อง30 ปีหรอกพี่โอก็ลืมหมดแล้วทรัพย์สิน
ทรัพย์สินพี่โอ
ตอนนี้เขาบอกว่า ศักดิ์สยามเนี่ยพยายามโชว์หลักฐานทุกอย่าง ว่าเป็นการโอนกันจริงซื้อกันจริง
ครับ
นี่โชว์ statement นี่เช็คบัญชีนะ
นี่ครั้ง
35 ล้าน 35 ล้าน
เนี่ย 119.5 ล้านบาทเนี่ย
49.5 ล้าน
35 35 49.5
ตีเช็ค3งวดไง ตีเช็ค3งวดผ่านธนาคารนี่ธนาชาติหมดนะ นี่ยืนยันนะ ว่าโอนกันจริง
ครั้ง เพราะเขาบอกว่าทำธุรกรรมคือ26 มกราคม 61ก็แสดงว่าครั้งที่1ครั้งที่2หากคุณสุวัสดิ์ซื้อหุ้นจริงเนี่ย นายสยามยังไม่โอนหุ้นให้เลย
ถูก
ถูกต้องไหมเพราะโอนนู่นโอน26 มกราคม 61นู่นอันนี้60 60
ที่เดี๋ยว8 9 1โทษทีนะถ้าพิจารณาอย่างนี้นะ
คือตั้ง3ครั้งนั่นแหละ
เดือนกันยาเดือนสิงหาเดือนยาตุลาพฤศจิกาธันวา6 เดือน
6 เดือนน่ะ
นี่สุภวัฒน์ใจถึงเพิ่งได้
เหรอไม่โอน
จ่ายเงินก่อนค่อยโอนทีหลัง
ดีวะมีเพื่อนแบบนี้ดีนะ นี่พยายามหลักฐาน
พยายามบอกว่านี่คือใบธนาคารที่แจ้งสำแดงตามพรบ ของนายทะเบียนที่ให้จดแจ้งในเรื่องของห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ต้องมีใบประทับจากธนาคาร